ทำไมสหรัฐถึงอยากได้กรีนแลนด์ รู้หรือไม่ว่าเกาะกรีนแลนด์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เคยเป็นเป้าหมายสำคัญที่สหรัฐอยากได้มาไว้ในครอบครอง โดยเฉพาะในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ถึงขั้นมีข่าวจะซื้อกรีนแลนด์เลยทีเดียว แต่ทำไมถึงอยากได้ขนาดนั้น 1. จุดยุทธศาสตร์สำคัญกรีนแลนด์ตั้งอยู่ระหว่างยุโรปและอเมริกาเหนือ เป็นจุดเฝ้าระวังและป้องกันภัยจากมหาอำนาจ เช่น รัสเซียและจีน สหรัฐมีฐานทัพอากาศ Thule Base บนกรีนแลนด์มาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 โลกร้อนทำให้น้ำแข็งละลาย กรีนแลนด์จึงกลายเป็นประตูสำคัญในการควบคุมเส้นทางเดินเรือใหม่ในอาร์กติก 2. ขุมทรัพย์ ทรัพยากรธรรมชาติแร่ธาตุหายาก กรีนแลนด์อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ใช้ในเทคโนโลยีล้ำสมัย น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ คาดว่ามีแหล่งสำรองมหาศาลที่ยังไม่ได้สำรวจรวมถึงทรัพยากรอื่นๆ เช่น ทองคำ ถ่านหิน 3. การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจสหรัฐ ต้องการคานอำนาจกับรัสเซียและจีน ที่พยายามแผ่อิทธิพลในอาร์กติก จีนยังเคยเสนอการลงทุนในกรีนแลนด์ ซึ่งเป็นที่จับตาของสหรัฐ 4 ประวัติศาสตร์ความสนใจในกรีนแลนด์ ในปี 1946 ประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมน เคยเสนอซื้อกรีนแลนด์ด้วยเงิน 100 ล้านดอลลาร์ แต่ไม่สำเร็จ ในช่วงสงครามโลก สหรัฐเคยครอบครองกรีนแลนด์ชั่วคราว เพราะเดนมาร์กถูกเยอรมนียึดครอง สรุปแล้ว กรีนแลนด์ไม่ใช่แค่เกาะน้ำแข็งใหญ่โตธรรมดา แต่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญ และแหล่งทรัพยากรที่มีมูลค่ามหาศาล ที่สหรัฐอยากครอบครองเพื่อเพิ่มอำนาจและป้องกันตนเองในเวทีโลก